กระเป๋าพาดเบาะมอเตอร์ไซค์ MPVC ทนทานสำหรับทุกรุ่น 70-80% กันน้ำ เชื่อมั่นในคุณภาพราคาเพียง 619 บาท สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำสินค้าที่จำเป็น กระเป๋าพาดเบาะมอเตอร์ไซค์สำหรับบรรจุขนส่งสิ่งของสำหรับมอเตอร์ไซค์ค่ะ กระเป๋าพาดเบาะมอเตอร์ไซค์ MPVC มีขนาดที่เหมาะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่น พร้อมเนื้อผ้า PVC ที่เคลือบ PVC กันน้ำ 70-80% ให้ความทนทานต่อสภาพอากาศ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน มีระยะพาดเบาะ 26 เซนติเมตร และขนาดกระเป๋ากว้าง 26 เซนติเมตร ยาว 42 เซนติเมตร ลึก 35 เซนติเมตร พร้อมห่วงมัดบนเบาะ 4 ตัวและกิ๊บล็อก 4 ตัว สามารถใส่กล่องซีได้ 3 กล่อง และมีเชือกสำหรับมัดกระเป๋าติดกับตัวรถ เงื่อนไขการเปลี่ยนหรือคืนสินค้ามีรายละเอียดที่ชัดเจน ดังนั้นควรตรวจสอบสภาพสินค้าที่ได้รับใน 2 วันหลังการรับสินค้า เพื่อให้สามารถเรียกรับประกัน หรือซ่อมฟรีภายใน 1 ปีได้ตามเงื่อนไขที่กำหนด ราคาเพียง 619 บาทเท่านั้น ทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ทุกท่านค่ะ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอบคุณค่ะ